สวัสดีครับ วันนี้คุณอยู่กับผม Ham Thachaphol เช่นเคยนะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งกับช่วงของคดีที่อยากเล่าครับ วันนี้ก็คือวันที่ สิบหก ธันวาคมแล้วใช่ไหมครับ ในวันที่พี่แฮมออกอากาศ ก็เรียกว่าเหลืออีกแค่ครึ่งเดือนเท่านั้นนะครับ เราจะได้ bye bye ปี สองพันยี่สิบสี่ ไปสู่ปี สองพันยี่สิบห้า เป็นปีใหม่สักทีครับเป็นไงกันบ้างครับ ผ่านมาจะหนึ่งปีแล้วสำหรับปี สองพันยี่สิบสี่ เพื่อนๆเป็นยังไงกันบ้าง เล่าชีวิตให้พี่แฮมฟังได้นะครับ ส่วนตัวพี่แฮมเองต้องบอกว่าก็เป็นปีที่ เอ่อ เขาเรียกว่าเหมือน roller coaster เหมือนกัน <laughs> ก็จะมีช่วงที่มันดีครับ แล้วก็ช่วงที่มันไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ โดยเฉพาะช่วงปลายปีเนี่ยก็ค่อนข้างหนักมากๆ ยังไงเป็นกำลังใจให้กันละกันครับ พี่แฮมเชื่อว่าทุกๆคนก็ต้องมีช่วงเวลาที่ดีแล้วก็ไม่ดีเนาะ อย่างไรก็ตาม ตอนที่เรามีช่วงเวลาที่ดีเนี่ยเราเสพมันเต็มที่ครับ มีความสุขให้เต็มที่ไม่ต้องกลัวคนอื่นอิจฉา เพราะว่าเวลาที่เราต้องเจอช่วงเวลาที่ไม่ดีนั่นแหละ เราจะได้มีพลังเหลือครับ ในการที่จะต่อสู้กับโชคชะตา ต่อสู้กับปัญหา ต่อสู้กับเรื่องราวต่างๆได้อย่างเต็มที่ และกำลังใจเนี่ยสำคัญที่สุดเลย ยังไงส่งกำลังใจให้กันและกันนะครับ ขอให้ทุกคนเนี่ยผ่านพ้นปีนี้ไปได้อย่างแข็งแรงเนาะ แล้วก็เริ่มต้นปีใหม่ได้อย่างสมบูรณ์แบบละกัน ยังไงเล่าให้พี่แฮมฟังด้วยนะครับสำหรับเรื่องราวในวันนี้ครับ จะเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ไม่รู้ว่ามันใกล้ตัวหรือเปล่าเนาะในมุมมองของเพื่อนๆ แต่ว่าพี่แฮมก็คิดว่าหลายๆคนเนี่ยเราอาศัยอยู่ บางคนอยู่คนเดียว บางคนอยู่กับครอบครัว บางคนอยู่กับรูมเมทครับ หรือว่าอยู่กับเพื่อนร่วมห้องนั่นเอง ดังนั้นวันนี้แล้วครับ จะเป็นเรื่องราวของเพื่อนร่วมห้องคนหนึ่งแต่ก่อนที่จะไปเล่าก็ต้องพูดเหมือนเดิมทุกครั้งนะครับว่าผมไม่สนับสนุนความรุนแรงทุกประเภทครับ ทุกเรื่องที่นำมาเล่าเนี่ยอยากให้ฟังไว้เป็นแนวทางในการป้องกันตัวเอง แล้วมาถอดบทเรียนจากอดีตที่มันเลวร้ายไม่ให้เกิดกับเรา แล้วก็คนที่เรารัก น้องๆอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ตอนนี้มีคุณพ่อคุณแม่อยู่ด้วยก็ดีครับ แต่ว่าถ้าเกิดไม่มีเนี่ยพี่แอมก็คิดว่าเนื้อหามันไม่ได้รุนแรงจนเกินไป แต่ว่าถ้ามีคุณพ่อคุณแม่อยู่ยังไงก็ดีกว่าอยู่แล้ว จะได้ช่วยกันป้ายยาคุณพ่อคุณแม่ครับ ให้มาฟังด้วยกันแล้วเราจะได้เรียนรู้เรื่องราวต่างๆเหล่านี้ไปด้วยกันนะครับ เอาแล้วถ้าเกิดพร้อมกันแล้วมาฟังเรื่องราวในวันนี้กันเลยดีกว่า เรื่องราวนี้ต้องเริ่มต้นจากผู้หญิงคนหนึ่งครับที่มีชื่อว่ามาริเบล รามอส โดยเธอเนี่ยเกิดวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนปี หนึ่งเก้าเจ็ดหก ในประเทศเม็กซิโกนะครับแต่ว่าต่อมาเนี่ยต้องบอกว่าเธอไม่ได้อยู่เม็กซิโกอย่างยืนยาวมากนัก เพราะว่าไม่นานนักเนี่ยมาริเบลก็ย้ายถิ่นฐานครับมาอยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาพร้อมกับครอบครัวของเธอ ต้องบอกว่าตั้งแต่มาริเบลยังเป็นเด็กๆเนี่ยเธอเป็นเด็กที่ดีมากๆครับเรียกว่าโดดเด่นเลยก็ว่าได้และจุดที่เธอโดดเด่นมากที่สุดก็คือเรื่องของจริยธรรมครับเพื่อนๆแล้วก็คุณครูของมาริเบลเนี่ยพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าตัวมาริเบลเป็นคนที่ตั้งใจเรียนมากๆครับตั้งใจทำงานตาม assignment หรือว่างานที่ได้รับมอบหมายตลอดเวลาที่สำคัญเนี่ยเธอเป็นคนที่ขยันขันแข็งอยู่เสมอ หลังจากเรียนจบมัธยมปลายครับมาริเบลก็เริ่มที่จะออกไล่ล่าตามความฝันของตัวเองทันทีและสิ่งที่เธอฝันก็คืองานเกี่ยวกับการบังคับใช้กฎหมายโดยเริ่มแรกครับเธอสมัครไปเป็นเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยก่อนเป็นงานแรกของเธอเลยก่อนที่ในปีต่อมาปี สองพันหนึ่ง เนี่ยมาริเบลก็สมัครเข้าร่วมกองทัพสหรัฐอเมริกาซึ่งพี่แฮมก็ไม่รู้ว่าเธอโชคดีหรือว่าเธอโชคไม่ดีนะครับเพราะว่าเพียงแค่เดือนเดียวหลังจากที่เธอสมัครรับราชการเข้ากองทัพไปเนี่ยมันเกิดเหตุการณ์ช็อกโลกที่พี่แฮมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยจำได้อย่างแน่นอนนั่นก็คือเหตุการณ์นายวันวันนั่นเองครับสิ่งนี้ทำให้มาริเบลซึ่งเป็นทหารใหม่กิ๊กเนี่ยถูกส่งตัวไปประจำการที่ประเทศอิรักทันทีการไปอยู่ที่นั่นครับต่อให้มาริเบลเนี่ยเป็นทหารหญิงใช่ไหมแต่ก็ใช่ว่าเธอจะไม่ได้ลงสนามรบนะครับมาริเบลเองเนี่ยต้องไปร่วมรบด้วยครับเพื่อนๆไปถือปืนเคียงบ่าเคียงไหล่กับเหล่าทหารผู้ชายถึงสองครั้งและด้วยความกล้าหาญนี้ทำให้ในปี สองพันแปด เนี่ยตอนที่เธอตอนนั้นคือเธอตัดสินใจที่จะปลดประจำการแล้วครับไม่อยากจะเป็นทหารแล้วเธอก็เลยออกจากกองทัพมาอย่างสมเกียรติมากๆทุกคนเนี่ยแบบรู้สึกยกย่องเธอเลยนะว่าต่อให้เป็นผู้หญิงเนี่ยแต่มีความกล้าหาญเด็ดเดี่ยวมากๆครับ หลังจากออกจากกองทัพมามาริเบลก็เดินทางกลับไปที่แคลิฟอร์เนียครับโดยเธอเนี่ยไปอาศัยอยู่กับคุณแม่ของเธอก่อนพร้อมกับมีการลงทะเบียนเรียนที่มหาวิทยาลัยแห่งรัฐแคลิฟอร์เนียด้วยตอนนั้นเนี่ยมาริเบลเธอตั้งใจว่าเธออยากจะจบปริญญาตรีให้ได้ครับและเธอก็ลงเรียนในด้านกระบวนการยุติธรรมทางอาญาด้วยซึ่งสุดท้ายเนี่ยเธอก็ทำการเรียนได้ค่อนข้างดีแต่ก่อนที่จะไปถึงเป้าหมายที่เธอตั้งไว้จู่ๆชีวิตของเธอก็พบกับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ครับนั่นก็คือในปี สองพันเก้า เนี่ยคุณแม่ที่เธออาศัยอยู่ร่วมกันได้เสียชีวิตไปครับนั่นทำให้มาริเบลเนี่ยต้องปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตการดำเนินชีวิตใหม่ทั้งหมดเลยพูดง่ายๆก็คือต้องสร้างชีวิตใหม่ด้วยตัวเองเลยก็ว่าได้ในตอนนั้นมาริเบลเลือกจะออกจากบ้านหลังเดิมที่อยู่กับคุณแม่ครับเพราะว่าอาจจะไม่สามารถที่จะจ่ายค่าเช่าได้พอใช่ไหมเพราะว่าเป็นบ้านหลังใหญ่สุดท้ายแล้วเธอก็เลยไปเปลี่ยนที่อยู่ครับไปเช่าอพาร์ตเมนต์ห้องเล็กๆที่อยู่ในเมืองออเรนจ์รัฐแคลิฟอร์เนียแทนเพราะว่าก็เป็นการเหมือนประหยัดค่าเช่าเนาะลดค่าใช้จ่ายลงมา ถึงกระนั้นครับต่อให้มาเป็นห้องเล็กๆแล้วเนี่ยเธอก็ยังรู้สึกว่ามันหนักอยู่ดีกับค่าใช้จ่ายค่าเช่าที่เธอต้องจ่ายในแต่ละเดือนเธอเลยต้องการที่จะหา roommate ครับหรือว่าเพื่อนร่วมห้องสักคนเนี่ยมาช่วยหารมาช่วยจ่ายค่าเช่าร่วมกับเธอนะครับในที่สุดเนี่ยมาริเบลก็ได้พบกับผู้ชายครับเป็นชายชาวเกาหลีวัยห้าสิบห้าปีคนหนึ่งผ่านทางเอ่อเหมือนเป็นเว็บไซต์ที่ชื่อว่า Craigslist ครับซึ่งก็อารมณ์คล้ายๆกับพันทิปบ้านเรานั่นเองโดยผู้ชายชาวเกาหลีคนนี้มีชื่อว่า Crazy Joy นะครับ Crazy เนี่ยดูเป็นผู้ชายที่ค่อนข้างเงียบๆครับเก็บเนื้อเก็บตัวและเขาก็เลี้ยงสุนัขเช่นเดียวกับมาริเบลด้วยในตอนที่มีการเหมือนพูดคุยติดต่อกันเนี่ยเขาก็ต้องมีการนัดเจอกันก่อนใช่ไหมครับเพื่อดูหน้าค่าตาว่าเออเนี่ยเดี๋ยวจะมาเป็นเพื่อนร่วมห้องกันแล้วดูไว้เนื้อเชื่อใจได้ขนาดไหนในการไปเจอกันครั้งแรกเนี่ยก็ได้มีการเชิญชวนลูซี่ครับลูซี่คือน้องสาวของมาริเบลมาริเบลก็บอกอ่ะลูซี่น้องไปเป็นเพื่อนพี่หน่อยเดี๋ยววันนี้พี่จะไปหาผู้ชายที่ชื่อว่า Crazy มาเป็น roommate หรือว่ามาเป็นเพื่อนร่วมห้องกับพี่ด้วยโดยทั้งลูซี่แล้วก็มาริเบลเนี่ยหลังจากได้เจอกับเครซี่แล้วทั้งคู่ก็เห็นตรงกันว่าเอ้ยเอาจริงๆเครซี่ก็เป็นผู้ชายที่ดูไว้เนื้อเชื่อใจได้ครับเขาเป็นผู้ชายที่ดูสุภาพแล้วก็ดูไม่มีพิษไม่มีภัยไม่เป็นอันตรายอะไรเลยตอนนั้นมาริเบลเนี่ยเธอเชื่อในสัญชาตญาณของตัวเองครับเธอก็เลยตัดสินใจว่าเอาละงั้นฉันให้เครซี่เนี่ยมาเป็น roommate ของฉันก็ได้เพราะว่าลึกๆแล้วเธอเชื่อว่าผู้ชายคนนี้ไว้ใจได้ครับแถมในอีกแง่หนึ่งมันก็ดีเหมือนกันเนาะมีผู้ชายเนี่ยคือพวกเขาไม่ได้แบบมีความสัมพันธ์อะไรที่ลึกซึ้งนะครับแต่ว่าเป็นเพื่อนร่วมห้องก็แยกห้องกันอยู่มีผู้ชายอยู่ในห้องเดียวกันด้วยเนี่ยมันก็อาจจะรู้สึกปลอดภัยโดยเฉพาะถ้าเกิดผู้ชายคนนั้นไว้ใจได้ใช่ไหมครับวันเวลาก็ผ่านไปครับตอนนั้นมาริเบลกับเครซี่เนี่ยก็เป็นเพื่อนร่วมห้องกันแล้วทั้งคู่ก็รู้สึกว่าเฮ้ยเข้ากันได้มากๆครับนิสัยใจคอวิธีการใช้ชีวิตเนี่ยลงตัวกันสุดๆเธอเนี่ยมองว่าตัวของเครซี่เนี่ยไม่ใช่แค่เพื่อนร่วมห้องเท่านั้นแต่ยังเป็นความรู้สึกเหมือนเป็นเพื่อนจริงๆครับแล้วก็รู้สึกรักเขาเหมือนกับเป็นสมาชิกในครอบครัวด้วยซ้ำไป สิ่งนี้ยืนยันได้จากอะไรยืนยันได้จากการที่มาริเบลเนี่ยได้เชิญเครซี่ครับไปร่วมงานเหมือนงานรวมตัวครอบครัวใช่ไหมพอเวลามีงานแบบเหมือนขอบคุณพระเจ้าหรือว่างานวันคริสต์มาสงานวันสำคัญนะครับครอบครัวมาริเบลเขาจะนัดรวมตัวกันไปรับประทานอาหารร่วมกันไปเฉลิมฉลองร่วมกันซึ่งแน่นอนว่ามาริเบลเนี่ยชวนเครซี่ไปทุกๆครั้งเลยครับสิ่งนี้มันก็ทำให้เห็นว่ามาริเบลเนี่ยให้เกียรติเนาะแล้วก็มองเครซี่เนี่ยเป็นเหมือนเพื่อนแล้วก็เป็นเหมือนญาติของเธอคนหนึ่ง แต่ต้องบอกว่าสำหรับเครซี่แล้วเขาไม่ได้มองแบบนั้นครับเขาไม่ได้มองว่านี่คือมิตรภาพแต่เขาเนี่ยเริ่มมองว่านี่มันคือความรักแบบชู้สาวนะครับคือจะพูดง่ายๆเนี่ยต้องบอกว่าวันเวลาผ่านไปเนี่ยเครซี่เขารู้สึกเขาตกหลุมรักมาริเบลครับและความรักนั้นก็เริ่มกลายมาเป็นความหลงไหล ในช่วงฤดูร้อนของปี สองพันสิบสอง ครับ เขาได้ตัดสินใจสารภาพกับลูซี่ ซึ่งลูซี่คือน้องของมาริเบลนะครับ เครซี่ก็ไปบอกกับลูซี่ว่าเขาเนี่ยตกหลุมรักมาริเบลเข้าเต็มๆเลย และเขาเนี่ยต้องการที่จะแต่งงานกับเธอด้วย อย่างไรก็ตามครับ ลูซี่เนี่ยเขารู้จักพี่สาวของตัวเองดี เขาก็พยายามบอกเครซี่ว่านี่มาริเบลพี่สาวของฉันเนี่ยมองเธอแค่เพื่อนเท่านั้นนะ ยังไงความรักในแบบที่เขาต้องการเนี่ยมันคงจะเป็นความจริงไม่ได้ คือต้องบอกว่าหลังจากนั้นครับมาริเบลเองก็รู้เนาะรู้จากลูซี่ว่าเออตอนเนี้ยเครซี่เขาคิดไม่ซื่อแล้วครับ เขาคิดแบบมากกว่าเพื่อนแล้ว มาริเบลก็พยายามที่จะกำหนดขอบเขตอย่างชัดเจนว่าอะไรคือสิ่งที่ทำได้ อะไรคือสิ่งที่ล้ำเส้น แต่ว่าความหลงไหลของเครซี่เนี่ยต้องบอกว่ามันหยุดไม่อยู่ครับ มันถลำลึกแล้วก็ลึกซึ้งมากขึ้นเรื่อยๆ อย่างห้ามใจไม่ได้ เขาใช้เงินไปมากกว่า หนึ่งหมื่น ดอลลาร์ครับ เอาไปศัลยกรรมหน้าตาตัวเองให้มันดูหล่อเหลา ให้มันดูเด็กลงครับ มีการไปสักลายด้วยนะ สักลายตามตัวตามที่มาริเบลแนะนำ แถมยังเสนอที่จะจ่ายไปเที่ยวทริปครับ เป็นล่องเรือสุดหรูกับเธอเลยด้วยซ้ำไป อย่างไรก็ตามต้องบอกว่าไม่ว่าเครซี่จะทำอย่างไรเนี่ยมาริเบลยังคงรักษามิตรภาพในระดับเพื่อนเอาไว้เหมือนเดิมครับ ไม่มีการเปลี่ยนแปลง แถมยังบอกกับเครซี่อย่างชัดเจนว่าความสัมพันธ์ของเธอกับเขานั้นเนี่ยจะไม่มีวันเปลี่ยนเป็นความรักแบบเชิงชู้สาวอย่างแน่นอน ทุกอย่างมันก็ยังเป็นเช่นนั้นครับ จนกระทั่งในวันที่ สาม พฤษภาคมปี สองพันสิบสาม จู่ๆเครซี่ได้โทรไปหาลูซี่น้องสาวของมาริเบลครับ เพื่อแจ้งว่าตอนนี้เนี่ยมาริเบลยังไม่กลับบ้านเลย และเขาก็รู้สึกกังวลเป็นอย่างมาก ตอนนั้นเครซี่บอกว่าเขาเนี่ยได้โทรไปหา nine one one ด้วยนะ โทรไปแจ้ง nine one one แล้ว แต่ว่าตำรวจเนี่ยยังบอกว่าเร็วเกินไปที่จะแจ้งความคนหาย อย่างไรก็ตามครับ พอลูซี่ได้ยินเรื่องราวจากเครซี่แล้วเนี่ย เธอก็พยายามที่จะปลอบเครซี่เนาะ บอกว่าใจเย็นๆ ใจเย็นๆก่อน เดี๋ยวไม่แน่ว่าพี่อาจจะไปติดธุระแล้วเดี๋ยวอาจจะกลับมาช้าก็ได้ อย่างไรก็ตามครับ หลังจากที่เวลาผ่านไปเนี่ยเขาก็มีการไปเช็คตามกิจวัตรประจำวันของมาริเบลต่างๆด้วย โดยเฉพาะในวันวันนั้นต้องบอกว่ามาริเบลเนี่ยเธอมีโปรแกรมฝึกซ้อมซอฟต์บอลครับ คือเธอก็ไปลงเหมือนลงคอร์สเรียนคอร์สฝึกซ้อมไว้ ปรากฏว่ามาริเบลเนี่ยไม่ได้ไปฝึกซ้อมซอฟต์บอลตามที่เธอเนี่ยลงทะเบียนเอาไว้ แถมตอนนั้นนี่มีเหล่าญาติหลายๆคนเนี่ยพยายามช่วยกันติดต่อมาริเบลด้วย แต่ปรากฏว่าไม่มีใครติดต่อมาริเบลได้เลยแม้แต่คนเดียว สุดท้ายพอสถานการณ์มันน่าเป็นห่วงครับ ทางครอบครัวของมาริเบลเองแล้วก็เครซี่ก็เลยตัดสินใจโทรแจ้งคนหายอีกครั้งหนึ่ง ในตอนนั้นเจ้าหน้าที่สืบสวนได้เริ่มต้นทำการสืบสวนแล้วนะครับ โดยมีการตรวจสอบจากกล้องวงจรปิดที่อพาร์ตเมนต์ของมาริเบลก่อน เธอนี้ถูกพบเห็นครั้งสุดท้ายในวันที่สองพฤษภาคมครับ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเธอเหมือนกำลังยื่นเช็คค่าเช่าให้กับพนักงานประจำอาคารอยู่ ทางเจ้าหน้าที่สืบสวนก็เลยเข้าไปสัมภาษณ์สอบปากคำทั้งพนักงานคนนั้น ทั้งครอบครัวของเธอ เพื่อนของเธอ รวมไปถึงตัวเครซี่ด้วยนะครับซึ่งตำรวจเนี่ยคาดว่าเครซี่น่าจะเป็นหนึ่งในคนสุดท้ายที่พบเห็นตัวมาริเบลก่อนที่เธอจะหายตัวไป หลังจากสอบปากคำทุกคนไปเนี่ยโดยเฉพาะปากคำของเครซี่ไปสักพักครับ จู่ๆเครซี่ก็เล่าเรื่องราวที่น่าสนใจออกมา คือเขาเล่าว่าเขาเนี่ยยอมรับนะว่าเขาเนี่ยทะเลาะเรื่องของค่าเช่ากับมาริเบลครับในช่วงเวลาก่อนที่เธอจะหายตัวไป คือมาริเบลเนี่ยเธอยอมจ่ายค่าเช่าส่วนต่างของเขาเนี่ยมาหลายเดือนแล้ว พูดง่ายๆก็คือเครซี่ไม่มีเงินครับ มาริเบลก็เลยออกส่วนค่าเช่าของเขาไปให้ก่อน ซึ่งมันก็เป็นเวลาหลายเดือนมากแล้ว สิ่งนี้ทำให้มาริเบลเนี่ยเธอไม่พอใจครับ แล้วเธอก็เลยบอกว่าถ้าจ่ายค่าเช่าไม่ได้เนี่ยก็อยากให้เครซี่เนี่ยย้ายออกไปเลย เครซี่ก็เลยโต้แย้งครับ เขาพยายามจะขอให้เธอเนี่ยเห็นใจกันหน่อย ตอนนี้เขาช็อตนะ เขาหมุนเงินไม่ทันจริงๆเนี่ยแต่อยู่กันมาตั้งนานแล้วเนี่ยมันเพิ่งจะมาเป็นช่วงนี้ อย่างไรก็ตามเขาจะพยายามหาเงินมาคืนให้เร็วที่สุด แต่ดูเหมือนเครซี่ก็เล่าว่าเออเหมือนมาริเบลเนี่ยไม่อยากรอครับใจร้อนมากๆ เธอโทรหาเพื่อนคนหนึ่งที่เป็นผู้ชายที่ชื่อว่าพอลเนี่ยเพื่อที่จะเอามาข่มขู่ครับให้พอลมาช่วยขับไล่เครซี่ออกไปด้วย หากเขาปฏิเสธที่จะออกไปด้วยตัวเอง ในตอนนั้นครับเครซี่ก็บอกว่าเฮ้ยเขาโกรธมากเลยนะอยู่กันมาต้องนานเป็นเพื่อนซี้เป็นเพื่อนสนิทกันมาต้องนานอยู่ๆมาค้างค่าเช่าห้องไม่กี่เดือนเนี่ยทำไมถึงกับต้องให้คนอื่นมาไล่เขาออกเขาก็เลยตัดสินใจเดินออกจากห้องไปครับเพื่อระงับสติอารมณ์ก่อนเพราะอยู่ไปเนี่ยเดี๋ยวจะทะเลาะกันหนักมากขึ้นไปอีกแต่เครซี่บอกว่าหลังจากที่เขาเนี่ยอารมณ์เย็นลงแล้วเขาก็เดินกลับมาในห้องปรากฏว่าตอนนั้นเนี่ยมาริเบลไม่ได้อยู่ที่ห้องแล้วอย่างไรก็ตามเจ้าหน้าที่สืบสวนเนี่ยเขาก็สังเกตเนาะเขาสังเกตเห็นสิ่งผิดปกติอะไรบางอย่างครับสิ่งผิดปกตินั่นก็คือรอยขีดข่วนครับเพื่อนๆคือมันอยู่ตามแขนตามลำตัวของเครซี่เนี่ยเยอะมากๆรอยขีดข่วนเหล่านั้นเนี่ยมันดูเป็นแผลแบบสดๆใหม่ๆมากๆเลยเนาะเจ้าหน้าที่ก็ถามว่าอ้าวเนี่ย รอยขีดข่วนพวกนี้ไปโดนอะไรมาเครซี่เขาก็อ้างครับเขาก็บอกว่าเขาไปทำสวนมาแล้วเขาเนี่ยต้องไปขุดพวกพุ่มไม้ที่มันมีหนามก็เลยโดนข่วนพอดีตำรวจก็เก็บข้อสงสัยนี้ไว้ในใจก่อนนะครับก็ยังไม่ได้ปักใจเชื่อ ในด้านการสืบสวนเนี่ยมันมีการตรวจสอบประวัติการโทรเข้ามาแจ้งเบอร์ฉุกเฉินอย่าง nine one one ด้วย เพื่อเป็นการดูว่า history หรือว่าประวัติการโทรเข้ามาแจ้งเนี่ยมีหรือเปล่าจากตัวมาริเบล และก็พบว่าเพียง สิบสอง วันครับ ตอนที่มาริเบลจะหายตัวไปเนี่ยเธอได้โทรมาหาเบอร์ nine one one ด้วย ซึ่งในตอนนั้นมีการไปเปิดเทปบันทึกครับ ก็พบว่าน้ำเสียงของเธอเนี่ยค่อนข้างแสดงถึงความไม่สบายใจเป็นอย่างมากครับ เธอบอกว่าเธอเนี่ยถูกคุกคามจากเพื่อนร่วมห้องที่ชื่อว่าเครซี่ โดยเธอยังระบุอีกว่าเธอเนี่ยต้องการให้เขาเนี่ยออกจากห้องไปในสิ้นเดือนนี้ แต่ดูเหมือนเขาเนี่ยจะเพิกเฉยครับ ไม่ต้องการทำตามสิ่งที่เธอขอร้องเลยแม้แต่น้อย ในตอนนั้นมาริเบลเนี่ยบอกอย่างชัดเจนว่าเธอกลัวครับ เธอบอกกับเจ้าหน้าที่นะ บอกว่าเธอกลัวเรื่องของความปลอดภัยของตัวเองเป็นอย่างมาก และจากการค้นพบครั้งนี้เองครับทำให้เครซี่เนี่ยเข้าข่ายเป็นผู้ต้องสงสัยในคดีนี้ในทันทีครับ อย่างไรก็ตามคือตอนนี้เจ้าหน้าที่ทำได้แค่สงสัยเนาะ เพราะว่าหลักฐานต่างๆเนี่ยมันแทบไม่มีอะไรโยงไปถึงตัวเขาได้เลย วันเวลาก็ผ่านไปครับ เจ้าหน้าที่ก็พยายามที่จะไปหาหลักฐานไปขุดคุยประวัติของเครซี่มากยิ่งขึ้น และต้องบอกว่าหลักฐานมันหายากมากๆครับ ก็พยายามที่จะไปค้นหาประวัติแทน ตอนนั้นเนี่ยเจ้าหน้าที่สืบสวนได้พบกับคำสั่งศาลครับเพื่อนๆ ซึ่งมีการสั่งไปยังตัวเครซี่ในลักษณะห้ามเข้าใกล้ ซึ่งคนที่แจ้งเหตุว่าห้ามไม่ให้เครซี่เข้าใกล้เนี่ยก็ไม่ใช่ใครอื่นครับ คนคนนั้นก็คือน้องสาวแท้ๆของตัวเครซี่เอง พี่เอ็มต้องเล่าอย่างนี้ครับ น้องสาวของเครซี่ครับ ก่อนหน้าเนี่ยเขาเคยอยู่กับเครซี่มาก่อน แต่ว่าเธอเนี่ยรู้สึกว่าเธอทนนิสัยฉุนเฉียวของพี่ชายตัวเองไม่ได้ พอเวลาโมโหทีไรเนี่ยเป็นคนโมโหร้ายครับ ชอบใช้ความรุนแรงอยู่ตลอดเวลา ตอนนั้นเนี่ยเธอก็เลยทำการแจ้งความเลยครับ ห้ามไม่ให้พี่ชายของตัวเองเนี่ยมาเข้าใกล้เธอ ในตอนนั้นเองเนี่ยพอตำรวจเห็นหมายศาลอันนี้ เจ้าหน้าที่เนี่ยก็ค่อนข้างมั่นใจว่า เอ๊ะ มาริเบลเนี่ยเธออาจจะไม่เคยรับรู้เรื่องราวนี้มาก่อนเนาะ ไม่เคยรู้ว่าเครซี่เนี่ยเป็นบุคคลอันตราย นั่นทำให้สุดท้ายเธอยอมให้ผู้ชายคนนี้มาใช้ชีวิตในห้องเดียวกับเธอ โดยที่เธอไม่ทันระแวดระวังครับ ในขณะการค้นหาตัวมาริเบลเนี่ยก็ยังคงต้องดำเนินต่อไป ทางครอบครัวของเธอก็มีการจัดพิธีสวดมนต์นะครับ เหมือนขอพรจากพระเจ้า ให้ช่วยเนี่ยนำตัวมาริเบลกลับมา ในตอนนั้นเครซี่เองก็พยายามทำตัวออกห่างจากครอบครัวครับ อาจจะด้วยเขารู้สึกว่า เฮ้ย ตอนนี้เขาเข้าข่ายเป็นผู้ต้องสงสัยอยู่ อย่างไรก็ตามสิ่งที่เครซี่ทำก็คือการโพสต์ลงโซเชียลมีเดียครับ เกี่ยวกับการหายตัวไปของมาริเบล ในฐานะเพื่อนคนหนึ่งที่กำลังรู้สึกโศกเศร้าอย่างหนักนะครับ ตลอดเวลาต้องบอกว่าในสายตาของเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยเขายังคงมองเครซี่ว่าน่าจะเป็นคนที่เกี่ยวข้องอะไรไม่ทางไหนก็ทางหนึ่งอยู่ตลอดเวลาครับ เจ้าหน้าที่ก็เลยทำเหมือนพยายามส่งเจ้าหน้าที่นอกเครื่องแบบครับตำรวจนอกเครื่องแบบเนี่ยไปคอยติดตามแล้วก็สังเกตกิจวัตรประจำวันของเครซี่อย่างใกล้ชิด ในที่สุดเนี่ยเจ้าหน้าที่ตำรวจที่เป็นเจ้าหน้าที่ติดตามเนี่ยเขาก็ได้ไปเห็นกิจกรรมอันนึงของเครซี่ที่มันน่าสนใจมากๆ พวกเขาพบว่าเครซี่เนี่ยมักจะไปชอบใช้คอมพิวเตอร์แบบตามห้องสมุดครับ เป็นคอมพิวเตอร์สาธารณะเนี่ยเข้าไปเล่นอินเทอร์เน็ตอยู่เสมอ ปรากฏว่าเจ้าหน้าที่ก็เลยแบบรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมชอบมาเล่นคอมพิวเตอร์ พอเครซี่ออกจากคอมพิวเตอร์เครื่องนั้นไปกลับบ้านไป เจ้าหน้าที่ก็เลยเข้าไปตรวจสอบคอมพิวเตอร์ที่เครซี่ใช้ และเขาก็พบว่าการเข้าไปดูข้อมูลล่าสุดของเครซี่เนี่ยมันมักจะหมกมุ่นกับการติดตามความคืบหน้าคดีของมาริเบลอย่างเดียวเลยครับไม่ใช่แค่นั้น เจ้าหน้าที่ยังพบว่า keyword หรือว่าคำค้นหาสำคัญเนี่ยมันมีความแปลกๆอยู่หลายๆอย่างครับ ยกตัวอย่างเนาะ เช่น ร่างกายเนี่ยจะต้องใช้เวลานานแค่ไหนถึงจะเน่าเปื่อยได้ ซึ่งต้องบอกว่ามันก็มีคำค้นหาลักษณะแบบนี้ครับ หลายต่อหลายครั้ง สิ่งนี้มันสะท้อนให้เห็นถึงความน่าสงสัยในตัว Crazy มากเป็นทวีคูณใช่ไหมครับ เพราะว่าคนเราเนี่ยอยู่ดีๆจะมา search คำประมาณนี้เนี่ยเพื่ออะไรใช่ไหม ไม่พอเจ้าหน้าที่ยังพบว่า Crazy ยังได้ใช้ Google Map ครับ เพื่อซูมเข้าไปยังสถานที่สถานที่หนึ่ง มันเป็นลักษณะเหมือนหุบเขาลึกที่อยู่ห่างไกลผู้คน ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลที่พี่แฮมเล่ามานี้ครับ มันเป็นข้อมูลที่เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยเขากู้มาได้เนาะ เหมือน Crazy เขาเล่นไปใช่ไหม แล้วเขาพยายามไปลบข้อมูลเหล่านั้น ตำรวจเนี่ยเขาก็สามารถที่จะกู้ข้อมูลแล้วก็นำมาวิเคราะห์ครับ นำมาใช้เป็นหลักฐานในการติดตามคดีนี้ต่อไป และข้อมูลที่เจ้าหน้าที่สืบสวนให้ความสำคัญมากเป็นอันดับหนึ่งเลยก็คือข้อมูลจาก Google Map นั่นแหละครับ พวกเขาไปยังสถานที่ที่เป็นหุบเขาลึกตามที่ Google Map บอกจุดที่ Crazy เนี่ยซูมเข้าไปดู แล้วก็ทำการสำรวจร่องรอยต่างๆในบริเวณนั้น ในที่สุดครับ พวกเขาก็ได้ค้นพบ และมันก็เป็นการค้นพบที่น่าเศร้ามากๆ เพราะในจุดๆนั้นเอง มันมีร่างของมาริเบลอยู่ครับเพื่อนๆเธอถูกฝังอยู่ในหลุมศพตื้นๆเท่านั้นเอง ซึ่งมันก็ใกล้ๆกับจุดที่ Crazy พยายามซูมเข้าไปดูใน Google Map พอดิบพอดี ทั้งหมดนี้ครับทำให้วันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมปี สองพันสิบสาม เจ้าหน้าที่ตำรวจได้บุกจับกุม Crazy ทันที ยังไงก็ตามต้องบอกว่าตัว Crazy เขาพยายามที่จะหลบหนีครับ ตอนที่ตำรวจบุกเข้าไปเนี่ยเขากระโดดออกจากหน้าต่างห้องเลย แต่ว่าสุดท้ายก็ไม่รอดนะครับ Crazy ถูกจับกุมตัวได้อย่างรวดเร็วหลังจากนั้น พร้อมกับถูกตั้งข้อหาฆาตกรรมโดยเจตนา เนื่องจากในตอนนั้นเจ้าหน้าที่ยังมีหลักฐานทางกายภาพไม่เพียงพอครับมันจะเป็นหลักฐานแวดล้อมเท่านั้นเองคดีก็เลยถูกดำเนินไปในลักษณะฆาตกรรมโดยเจตนาแต่ไม่ได้ไตร่ตรองไว้ก่อนนะครับหรือว่าภาษาอังกฤษก็คือ second degree murder เนาะในเวลาต่อมาเนี่ยได้มีการนำตัวเครซี่ไปพิจารณาคดีในชั้นศาลด้วยโดยทางอัยการเนี่ยได้กล่าวว่าแรงจูงใจของคดีนี้เนี่ยมันเกิดจากความหลงไหลในตัวมาริเบลของเครซี่ครับและความหลงไหลนั้นได้กลายมาเป็นอันตรายถึงชีวิตและแม้ว่าร่างของมาริเบลในตอนนั้นนะครับตอนที่เจ้าหน้าที่ไปพบเนี่ยจะเน่าเปื่อยเกินกว่าที่จะระบุสาเหตุการเสียชีวิตที่ชัดเจนได้แต่ทางอัยการเนี่ยเชื่อว่าเครซี่ได้ทำร้ายเธอในขณะที่โกรธจัดสิ่งหนึ่งที่ยืนยันได้ก็คือป้ายห้อยคอครับเพื่อนๆคือศพของมาริเบลเนี่ยมันมีป้ายห้อยคอติดอยู่ด้วยป้ายห้อยคอที่ถูกพบนี้ต้องบอกว่าอยู่ในสภาพที่บิดเบี้ยวแล้วก็เละเทะมากๆประหนึ่งมันถูกทุบตีอย่างรุนแรงครับซึ่งจากหลักฐานนี้มันอาจจะเป็นหลักฐานแวดล้อมเนาะแต่มันก็ทำให้สันนิษฐานหรือว่าคาดเดาได้ว่าหญิงแกร่งอย่างมาริเบลเนี่ยเธอจะต้องประสบพบเจออะไรที่มันโหดร้ายมากๆก่อนที่เธอจะจบชีวิตของตัวเองลง คดีนี้ต้องบอกว่ามันมีการต่อสู้อย่างยาวนานมากๆครับแล้วก็ข้ามปีไปเลยไปถึงเดือนกรกฎาคมปี สองพันสิบสี่ ในที่สุด Crazy Joy ชายชาวเกาหลีคนนี้ก็ถูกตัดสินว่ามีความผิดจริงครับในฐานฆาตกรรมโดยเจตนาและนั่นเองทำให้เขาถูกตัดสินจำคุกตลอดชีวิตครับโดยเขามีสิทธิ์ที่จะขออุทธรณ์ได้หลังจากที่ติดคุกไปแล้วอย่างน้อยๆสิบห้าปีนะครับ อย่างไรก็ตามต้องบอกว่าจนถึงทุกวันนี้ครับเคซี่ก็ยังคงอ้างว่าตัวเองเนี่ยบริสุทธิ์อยู่เสมอเขายืนการว่าผมไม่จำเป็นจะต้องขอโทษอะไรและผมเชื่อว่าสักวันหนึ่งความจริงจะต้องปรากฏนะครับซึ่งเอาจริงๆเราก็ไม่รู้นะครับว่าความจริงจะเป็นอย่างไรแต่ถ้าว่ากันด้วยหลักฐานเนาะหลักฐานต่างๆที่ตำรวจไปค้นพบเนี่ยความจริงมันก็เกิดจากตัวเครซี่นั่นแหละครับคนที่ไม่สามารถที่จะควบคุมความหลงไหลแล้วก็ความรักของตัวเองได้สุดท้ายความผิดหวังของเขาการที่เขาถูกปฏิเสธความรักมันก็ทำให้เขาเนี่ยกลับกลายตัวเองมาเป็นปีศาจแล้วก็นำจุดจบไปสู่ผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งเธอเนี่ยไม่ได้ผิดอะไรเลยนะครับและคดีนี้ก็ปิดตัวลงไปอย่างน่าเศร้าอีกเช่นเคยครับเราจะเห็นได้เลยจากคดีนี้นะครับว่าทั้งหมดเนี่ยเรื่องราวมันเกิดจากเรื่องมิตรภาพดีๆเนาะคือจริงๆแล้วพี่แฮมคิดว่ามันจุดเริ่มต้นมันเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีแหละครับมีมิตรภาพที่ดีส่วนอีกฝ่ายหนึ่งก็เป็นความรักที่ดีแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยสิ่งเหล่านั้นพอมันไม่ได้เกิดความลงตัวมันไม่ได้เกิดความสมหวังดั่งใจคิดเนี่ยมันกลับกลายเป็นความรู้สึกแบบอื่นครับกลับกลายเป็นความรุนแรงไป สุดท้ายแล้วครับความผิดหวังเนี่ยมันเกิดขึ้นได้กับทุกคนเนาะเพื่อนๆพี่แฮมก็เคยผิดหวังครับพี่แฮมก็เชื่อว่าเพื่อนๆก็เคยผิดหวังเช่นเดียวกันแต่เราจะรับมือกับความผิดหวังเหล่านั้นอย่างไรครับนี่คือโจทย์แล้วก็เป็นสิ่งสำคัญที่พี่แฮมฝากให้ทุกคนเนี่ยคิดอย่างมีสติแล้วก็รอบคอบนะครับทุกๆครั้งที่เราผิดหวังไปเนี่ยแน่นอนว่าเราเสียใจครับแต่วิธีการในการขจัดความเสียใจเหล่านั้นออกไปเนี่ยพี่แฮมอยากให้เรารับมือมันให้ดีแต่ละคนมีวิธีการที่แตกต่างกันพี่แฮมคงไม่สามารถสอนใครได้แต่วันนี้พี่แฮมมาย้ำเตือนเพื่อให้ทุกคนมีสตินะครับในการรับมือกับความผิดหวังเหล่านั้นหากวันนี้ใครรู้สึกผิดหวังครับไม่เป็นไรพี่แฮมเชื่อว่าสักวันหนึ่งเนี่ยความสมหวังมันจะต้องมาหาเราอย่างแน่นอนดังนั้นวันนี้ผ่านมันไปให้ได้อย่างมีสตินะครับยังไงเป็นกำลังใจให้ทุกคนจริงๆสำหรับใครที่รู้สึกว่าเรื่องราวนี้มีประโยชน์ครับอย่าลืมแชร์ไปให้คนอื่นฝากกดไลค์คอมเมนต์พูดคุยกับพี่แฮมได้เลยนะครับพี่แฮมยินดีเข้าไปอ่านของทุกคนเดี๋ยวยังไงพี่แฮมกดหัวใจไว้ให้นะส่วนใครที่อยากจะให้ของขวัญพี่แฮมครับจะปีใหม่แล้วหรือว่าอยากเติมกำลังใจอยากสนับสนุนกันก็สามารถกด Super Thanks รูปหัวใจหรือว่าเข้ามาเป็นสมาชิก Ham Thachaphol Family นะครับเป็นครอบครัวเดียวกันได้ตอนนี้ก็มีเพื่อนๆเข้ามากันหลายๆคนครับพี่แฮมก็ขอบคุณมากๆเดี๋ยวยังไงปีใหม่พี่แฮมจัดคลิปพิเศษตอบแทนให้กับเหล่าสมาชิกทุกคนหนึ่งคลิปในเดือนธันวาคมนี้นะครับสุดท้ายดูแลตัวเองดีๆครับเพื่อนๆแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้พี่แฮมลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ